จังหวัดสมุทรปราการ ตำรวจ สภ.บางแก้วบุกจับนักค้าดอกกัญชาหัวหมอบรรจุปี๊บขนมปังลักลอบส่งขายออนไลน์ยึดของกลางกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม มูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงาน พันตำรวจเอกอดิเรก ทองแกมแก้ว ผู้กำกับ สภ.บางแก้ว พร้อมด้วย รองผู้กำกับฝ่ายป้องกันและปราบปราม รองผู้กำกับฝ่ายสืบสวน พร้อมด้วยตม.สมุทรปราการ นำกำลังไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่ง ภายในหมู่บ้านหรูย่านกิ่งแก้ว ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากศาลจังหวัดสมุทรปราการ อนุมัติหมายค้นบ้านดังกล่าว จากการตรวจสอบภายในบ้านพบผู้ต้องหาหญิงไทย สาม คน ชายไทย หนึ่ง คน ชายชาวจีนและชาวบาเลนอน อีกหนึ่งคนรวมทั้งหมด หก คน จากการตรวจค้นภายในบ้านเจ้าหน้าที่พบดอกกัญชาแห้งบรรจุถุงพลาสติกใส่พร้อมจำหน่ายจำนวนมาก รวมแล้วคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ห่อ รวมน้ำหนักไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม นอกจากนั้นยังพบพอร์ตบุหรี่ไฟฟ้าที่ใช้บรรจุน้ำมันกัญชา รวมถึงขวดบรรจุน้ำมันกัญชาอีกจำนวนหนึ่ง และนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบกระป๋องปี๊บขนมปังถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารสำเร็จรูปรวมถึงกระป๋องอาหารเสริม ที่ภายในมีการซุกซ่อนห่อกัญชาเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่เตรียมส่งขายทางพัสดุให้กับลูกค้า เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดของกลางทั้งหมดขึ้นรถกระบะเกือบสิบคัน ไปยังสภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการเพื่อบันทึกการจับกุมพร้อมผู้ต้องหา พันตำรวจเอกอดิเรกทองแก้มแก้ว ผู้กำกับสภ.บางแก้วเปิดเผยว่าการขอหมายค้นและเข้าจับกุมผู้ต้องหาในครั้งนี้สืบเนื่องจากมีผู้ให้เบาะแสระบุว่าการลักลอบการแปรรูปและจำหน่ายดอกกัญชาโดยไม่ได้รับอนุญาตและผิดกฎหมายจึงสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนหาเบาะแสจนกระทั่งสืบทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นแหล่งเก็บดอกกัญชาจึงนำกำลังเข้ามาตรวจสอบซึ่งพบของกลางจำนวนมากส่วนผู้ต้องหามีทั้งหมดทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งอยู่ระหว่างขยายผลว่าเป็นขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติด้วยหรือไม่รวมถึงเส้นทางการเงินและผู้ร่วมขบวนการขณะที่พันตำรวจโทชาญวุฒิเทียมมงคลรองผู้กำกับสืบสวนสภ.บางแก้วบอกว่าหลังจากที่พบเบาะแสทางออนไลน์ว่ามีการลักลอบจำหน่ายดอกกัญชาโดยใช้วิธีการซุกซ่อนในขนมประกอบกับบ้านพักหลังดังกล่าวมีการสุมกันเป็นจำนวนมากมีรถเข้าออกในแต่ละวันจึงมีการสืบสวนจนกระทั่งได้เบาะแสและขออนุมัติหมายค้นเข้ามาตรวจสอบจนพบของกลางและกลุ่มผู้ต้องหาโดยจากการตรวจสอบภายในบ้านมีการแบ่งห้องแบ่งโซน ของการเก็บการ packing อย่างชัดเจนมีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้และฉลากแบรนด์อย่างเป็นระบบโดยผู้ต้องหาอ้างว่าดอกกัญชาทั้งหมดได้มาจากโรงงานที่เขาเปิดโดยได้รับอนุญาตและโรงงานจากเพื่อนที่เปิดโดยได้รับอนุญาตนำมาเตรียม packing ยังบ้านหลังนี้ซึ่งมีการขออนุญาตประกอบกิจการอีกทั้งยังพบน้ำมันกัญชาจึงกลายเป็นความผิดตามกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษประเภทห้านอกจากนั้นยังพบความผิดตามพรบสมุนไพรควบคุม ส่วนนางสาวชมพู่อายุ ยี่สิบแปด ปีคนนี้ให้การรับสารภาพว่าตนเองเป็นคนมาเช่าบ้านหลังนี้เพื่อนำดอกกัญชาทั้งหมดที่เก็บมาไว้เพื่อรอจำหน่ายโดยไม่คิดว่าจะผิดกฎหมายเพราะเนื่องจากก่อนหน้านี้ตนเองเคยได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการโรงปลูกกัญชาถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนการ packing ใส่ปี๊บขนมนั้น นางสาวชมพู่บอกว่าไม่ใช่ของตนเองเป็นของเพื่อนชาวเวียดนามที่เอามาฝากไว้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การและเตรียมขยายผลต่อไป กวกสมุทรปราการภาพข่าวจังหวัดสมุทรปราการ พี พี News Thailand รายงาน สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่หนึ่งร้อยสองไร่อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตรอยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อยเมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทางเหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วนสนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอกเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครมีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวาราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาทต้องการขายในราคา สี่แสน บาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้น้ำไฟประปาพร้อมพร้อมปลูกสร้างได้เลยสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม